ไก่นี่ หนึ่งตัว สองตัว เดี๋ยวจะหมักเป็นตัวตัวแบบนี้เลยหมักไก่ เอาไปเสียบไม้ย่าง แล้วเราก็จะทาด้วย น้ำซอสนะครับนี่ ซอสเกาหลีจะใช้พริกโคชูจังเนี่ยแหละ โคชูจังพริกเกาหลีเอาไปทา กระเทียม พริกไทย รากผักชี เม็ดผักชี เครื่องที่โขลกไว้ ใส่ ใส่ไก่ เกลือ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลปี๊บ ใส่ไป น้ำเปล่า เดี๋ยวละลายน้ำตาลก่อนนะครับ น้ำนี่ต้องนี่เลยครับเอาไปท่วมเลยเนี่ย ไม่ท่วมหรอกแค่ครึ่งตัวก็พอ นี่นะครับเอาไก่เนี่ยเข้าไปไว้ในถุงเลยแล้วก็น้ำหมักไก่เนี่ยนะ เทใส่ลงไปเลย แบบนี้นะครับ นี่ หมักไก่แบบนี้นี่ แน่นอน หมักไว้สองชั่วโมง ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็น วางไว้เนี่ยนะวางไว้อืมวางไว้ ช่วงนี้ก็จะมาทำซอสโคชูจังนะครับซอสเกาหลีนะครับนี่จะเป็นน้ำมันงา น้ำตาลปี๊บ ซอสมะเขือเทศ และนี่พระเอกของเรา ซอสโคชูจังนะครับ ใส่ไปเลยสองช้อนเยอะๆแบบนี้ เราก็จะเพิ่มความเผ็ดนะครับให้ไก่ของเรา ด้วยซอสโคชูจังนะครับ น้ำส้มสายชู ละลายเข้ากันดีแล้วก็พอเลยใช่ได้แล้ว น้ำซอสของเราแบบนี้ ไก่หมักครบเวลาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาออกจากถุง ของเราก็จะเอามาเสียบด้วย ไม้ไผ่ เสียบแทงเข้าไปข้างในเลย แทงทะลุเลย นี่นะครับแทงทะลุอย่างนี้เลยนะครับนี่แบบนี้เลย อ่าโอเคนี่ก็เอาเจาะรูแล้วนะครับนี่นะครับ เอาไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยเจาะรูแล้วอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนตูดเข้ามานี่เลย นี่เลื่อนตูดเข้ามานี่เดี๋ยวเราจะล็อกที่ตูดไว้ ล็อกที่ตูดไว้ อ่าหารูเจอแล้วก็เสียบชวบ ทะลุเลยอย่างนี้ นี่นะครับเป็นการล็อกไม่ให้ไก่เขาหมุนมาอีก นี่ไก่เราก็พร้อมที่จะเอาไปหมุนแล้วนะครับ ไป พร้อม มา นี่ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเสียบเข้าไปข้างใน แบบนี้ แล้วก็ ไก่ก็วางแบบนี้ นี่ โอเค หมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไป หมุนไป ตอนนี้ก็ใช้แรงงานเด็กนะครับเด็กหญิงจินนี่ หมุนไป อ่ะกล้องก็ดูไก่ดิเออดูหน้าคนทำไมเนี่ย เอออย่างเงี้ย แบบนี้ก็ต้องมาเสียบช่วงน่องกับช่วงปีกด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองหมุนดูแล้วเขาก็จะ ออกเนี่ยจะหล่นๆนะครับก็เลยต้องเก็บทรงให้เขาอยู่ เลยนี่นะครับ ก็เลยต้องเสียบทั้งช่วงปีกแล้วก็ช่วงน่องแบบนี้ ไก่ของเรานี่เริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะทา ซอสเกาหลี ทาลงไปเลยแบบนี้ นี่นะครับ อ่า จะได้แบบเราเราต้องการรสชาติแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าด ติดซาด นี่ทาลงไป ให้แดงเลยนะครับ ทาไปอีกเออ นี่แล้วก็ทาซอส เกาหลีนี่ทั่วตัวไก่แล้วนะครับนี่ แดงแบบนี้ แล้วก็จะย่างให้ซอสของเรานี่แห้ง ซึมขึ้นไปในหนังไก่เนื้อไก่เลย ทีนี้ก็หมุนได้อยู่ห้ารอบก็หนีไปแล้วหมุนเองก็ได้ ตอนนี้ก็ ไก่ ของเราสวยงามมากเลยนะครับ ใช้ได้แล้วเดี๋ยวจะไหม้มากกว่านี้อ่ะพอเลยพอ พร้อม
Okay.
ไก่นี่นุ่มนวลเลยนะครับ ไก่หมุนเกาหลีพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ไก่หมุนบ้านๆเรานี่เองนะครับตาด้วย ซอสเกาหลีนะครับเป็นซอสโคชูจังนะครับเพิ่มความเผ็ดเร้าใจ หอมอร่อย แบบนี้ ไก่หมุนเกาหลี ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ บะหมี่ก็จับฉีกน่องเลยนะครับ อืม นี่โอ้โหมาทั้งน่องมาทั้งสะโพกเลย ถุงมือพร้อมเลยนะครับอาวุธครบมือ อือหือ อืม น้ำจิ้มไม่ต้องมีนะครับเพราะว่า รสชาติเนี่ยเขา กลมกล่อมอยู่แล้ว
อืม
อ๋อบะหมี่ก็เล่นแต่น่องอย่างเดียวเลยนะครับ อย่างอื่นไม่เอานะครับเพราะว่าน่องนี่คือส่วนที่ โอ้อร่อยที่สุดแล้วของไก่เนี่ย อืมอ่ะอ่ะ วิเคราะห์อยู่วิเคราะห์ออกชัดเลยอืม อันนี้ก็อร่อยในตัวนะครับไม่ต้องมี น้ำจิ้มนะครับ เป็นไงครับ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  โอ้